อันนี้คือเราได้น้องมาใหม่นะครับผม น้องมาอยู่ใหม่นะครับ มันไม่ใช่ข้าวปุ้นนะเนาะแม่ เป็นตัวเมียแม่ แม่ตั้งชื่อให้มันสิว่าอะไร
กูซื้อมันก็คือไอ้ขาว
น้องเป็นตัวเมียนะ
เมียตะกี้
ตัวเก่ามันชื่อครับตัวเก่ามันชื่อสร้อยทองไง ชื่ออีขาวเหรอ
เออง่ายดี
ตัวเก่ามันชื่อว่าสร้อยทองไง แล้วตัวใหม่ล่ะ กำลังน่ารักเลยนะครับ เป็นกระรอกขาวนะครับ ขาวสวยนะครับ ถุงเงินไง เออ เจ้าถุงเงินไง สร้อยทองก็ถุงเงิน เหมาะแล้ว โอเคครับ